สวัสดีครับผมรายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ มาใหม่ๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ทุกท่าน พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆครับ รายการแรกเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะครับ สองสี่แปดห้า องค์นี้เป็นเหรียญกระไหล่เงินนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ สองสี่แปดห้า นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนครับ สร้างพร้อมกับรูปหล่อนะครับ สวยคมชัดนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชยอดนิยมครับ สองสี่แปดห้า ยังสวยนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ สลาจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าพระนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินเก่า มีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ประสบการณ์สูง ต่อกันด้วยเหรียญหายากมากๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งของวงการนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เนื้อออกสำริดนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมฉลุเป็นเหรียญฉลุเก่านะครับ ฉลุหน้าฉลุหลังครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญยอดนิยมนะครับ ข้างบนเป็นทรงหลอดนะครับ เก่ามากนะครับ ห่วงเชื่อมเก่า หูเหรียญก็โบราณนะครับ ยุค สองสี่หกเจ็ด นะครับ เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ กรุงเทพมหานครครับ ศิลปะการออกแบบรูปทรงนะครับ สวยสุดๆครับ ศิลปะช่างเก่านะครับ สวยงามมากครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เหรียญเสมาฉลุข้าง ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์นี้เนื้อแก่เงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ หล่อช่อเก่า เนื้อออกกระแสเงินนะครับ สวยงามมาก รูปหล่อโบราณยอดนิยมครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลาน ผิวที่สวยแห้งเก่าๆนะครับ รายการช่องพระเครื่องยอดนิยมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดชมพระเก่าๆที่สวยบ้านๆกันนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อแก่เงินโบราณครับ พิมพ์นิยม เมตตามหานิยมนะครับ สุดยอด ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ เจ้าสัวครับ เนื้อทองแดงเถื่อน สองสี่ ประมาณปี สองสี่เจ็ดสอง นะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญหลังมีจานเก่า วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ หล่อหูขวางนะครับ ยุคโบราณนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว เนื้อสำริดครับ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ด้านหลังมีจานนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ มีจานตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว นานๆมาทีนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและโชคลาภสุดยอดเลยนะครับ หลวงปู่บุญจังหวัดนครปฐม มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ เก่าสุดๆครับมาใหม่ๆนะครับ เนื้อแห้งมาก พระสมเด็จ ยอดนิยมบ้านๆเก่าๆ มีน้ำหนักนะครับ และเก่าสุดๆครับลำดับที่หนึ่ง ให้ชมทุกมุมนะครับ สวยงามมากครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมครับ องค์ที่หนึ่ง สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จ เนื้อที่สวยแห้งๆครับ ลำดับที่หนึ่ง ต่อก็ด้วยองค์ที่สองของรายการนะครับ พระสมเด็จอรหังกุวัดมหาธาตุนะครับ กรุงเทพมหานครครับ พระเก่าสวยบ้านๆหลังยันครับ ยันอรหังนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สองครับ สวยเดิมนะครับ เป็นพระกุโบราณอายุร้อยกว่าปีนะครับ ให้ชมคราบความเก่าที่สวยกันครับ เนื้องดงามนะครับ พระสมเด็จ อรหังครับ วัดมหาธาตุ ต่อไปก็มาชมองค์ที่สามของรายการนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆนะครับ เนื้อสวยงามนะครับ อกคุดเศียรบาทครับ หนึ่งในชุดพระสมเด็จตระกูลวัดระฆังนะครับ ยุคเก่าสวยสมบูรณ์ครับ ท่านใดหาอยู่และอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ สุดยอดพระแห่งพระเครื่องนะครับ พระสมเด็จ ยุคเก่าโบราณนะครับ วัดระฆังนะครับ อกคุดเศียรบาทครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ เก่ามากๆนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับ องค์ที่สาม ต่อก็ด้วยองค์ที่สี่ของรายการนะครับ บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมลงรักปิดทองเก่า ลำดับที่สี่นะครับ รายการพระสมเด็จ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับ พระเครื่องยอดนิยม มีคราบกูเก่านะครับ สวยงามนะครับ ได้เดิมนะครับ สุดยอดแห่งความสวยครับ เนื้อแบบนี้นะครับ พระสมเด็จ เก่ามากครับ วัด ใหม่อมตะรสนะครับ หรือบางขุนพรหมนะครับ มีคราบกุนะครับเกาะติดแน่นนะครับ พระบรรจุกุนะครับ เจดีย์นะครับ สมัยก่อนครับ พระสมเด็จโบราณครับ องค์ที่สี่ ต่อไปก็มาชมเหรียญเงินนะครับ รัชกาลเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เหรียญเงินลงยาครับ สมัยเก่า สภาพสวยเดิมนะครับ เนื้อเงิน เหรียญบางมากนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ หลังยันสี่ สภาพเก่าๆสวยๆครับ เนื้อแห้งเดิมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง บางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ บางมากครับ แต่มีน้ำหนักนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงครับ เหรียญยอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยม สองสี่หกเจ็ดนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ยังสวยเดิมนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเงินรัชกาลที่ห้านะครับ หันข้างนะครับ หันซ้ายนะครับ เหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เนื้อเงิน ด้านหลังจะเป็นตาปรมาภิไธยนะครับ รศหนึ่งสองหก ตาจปลนะครับ ห่วงเชื่อมเก่านะครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆ เหรียญเนื้อเงินครับ รัชกาลที่ห้า ประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ ต้นๆรัชกาลนะครับ จปลครับ สุดยอดหายากนะครับ สมบัติคนเก่าแก่นะครับ นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ เนื้อเงินรัชกาลที่ห้า อีกหนึ่งรายการก็เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้ก็เป็นเหรียญหลังช้างสามเสียนครับ เป็นเหรียญโบราณนะครับ ประกบนะครับ เป็นเหรียญประกบข้าง ตรงกลางคล้ายแอ่งกระทะนะครับ เนื้อเงินรัชกาลที่ห้าครับ หลังช้างสามเสียน สุดยอดหายากนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อเงินที่ระลึกนะครับ ตัวหนังสือโบราณนะครับ รศหนึ่งสองเจ็ดครับ สวยเดิมนะครับ ไม่เป็นน้อง เอฟ ซี ที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ ตามที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับ เนื้อเงินครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อกันด้วยเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมใหญ่ปีหนึ่งสอง มีตอกโค้ดยันนะที่สังคติครับ เกจิชื่อดังนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ โค้ดยันนะสวยคมชัด ด้านข้างก็จะมีรอยลงเหล็กจานลงจานเก่าเดิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวาครับ ยังเห็นรอยจานนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพี ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ เหรียญกลมใหญ่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สวยมากครับ ประสบการณ์สูง เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ ปีหนึ่งสอง ผิวสวยเดิมนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเก่านะครับ หลวงปู่โต๊ะยอดนิยมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ สุดยอดหายากอีกหนึ่งรายการนะครับ แหวนลงยาเนื้อเงินนะครับ ลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สองสี่แปดสอง ครับ มาใหม่ๆนะครับ สวยเดิมนะครับ เป็นแหวนเนื้อเงินครับ สุดยอดหายากครับ ธงชาติเต็มนะครับ หลวงพ่อเดิมนครสวรรค์ครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แหวนเนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับ ลงยาราชาวดีนะครับ ยาที่ลงนะครับ ใสแห้งและสวยเดิมครับ งดงามมากนะครับ ท้องวงก็สวยเดิมนะครับ ไม่ขาดนะครับ เก่ามาก แหวนธงชาติหลวงพ่อเดิมครับ สองสี่แปดสอง สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเครื่องยอดนิยมบ้านๆเก่าๆสวยๆครับ ต่อไปก็มาชมพระเนื้อดินเกจิเก่ายอดนิยมนะครับ ยุคโบราณนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ พิมพ์พิมพ์นี้เป็นพิมพ์โบราณนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกสาริกาครับ เรียกทรัพย์นะครับ เก่ามากนะครับ เนื้อจัดสุดๆนะครับ ผงเต็มนะครับ ผงพิเศษด้านบนนะครับ เนื้อดินยอดนิยมหลวงพ่อปานครับ จังหวัดอยุธยา สวยและมีเสน่ห์สุดๆนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์ขี่นกสาริกาครับ เนื้อสวยเก่ามากๆครับ หลวงพ่อปานนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ ต่อไปก็เป็นพระผงของขวัญนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นพระวัดปากน้ำยอดนิยมรุ่นแรก และมีเคลือบชะแลกเก่าสวยสมบูรณ์ครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ หลังยันนะครับ วัดปากน้ำครับ กรุงเทพมหานคร นานๆมาทีนะครับ เคลือบลักเคลือบแลกสวยแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมครับ รอยชะแลกที่ลงนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เก่ามากๆ มีแตกลายงานะครับ พระวัดปากน้ำครับ เก่าสวยเดิมนะครับ พระผงของขวัญยอดนิยมครับ วัดปากน้ำ ต่อไปก็เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ หายากมากนะครับ เนื้อชินเงินครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระกุยอดนิยมของจังหวัดกำแพงเพชรครับ เนื้อชินเงินนะครับ ปลอกเก่าๆแห้งๆสวยๆครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร นานๆมาทีนะครับ เป็นเนื้อชินเงินยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระลีลาพิจิตรนะครับ พระลีลาเนื้อชินเขียวสองหน้าครับ เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ เลี่ยมจับขอบเงินเก่าสวยงามคลาสสิกครับ พระลีลาพิจิตรสองหน้า เนื้อชินครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆและคลาสสิกมากนะครับ สวยงามนะครับ พระลีลาพิจิตรสองหน้าครับ พร้อมเลี่ยมขอบเงินนะครับ สวยงามคลาสสิกครับ เป็นเนื้อชินเก่านะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วย พระปิดตานะครับสี่เกอครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีสุดยอดหายากนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับพระปิดตาสี่เกอ เป็นเนื้อผงคุกลักครับ มีรอยลงรักปิดทองเก่า ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พระปิดตาโบราณครับ สี่เกอ เนื้อผงคุกลักนะครับลงรักปิดทองเดิมนะครับมาใหม่ๆครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม